ครับเรามาดูข้อต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อ ข้อข้อข้อ 8 เป็นตอนตอนที่ หนึ่ง ข้อ แปด นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อที่มีตัวเลือกนะครับ ก็ในข้อนี้เราลองมาดูว่าเขา ทำยังไงบ้างนะ เขาบอกว่าตัวอักษรคำว่า education นะครับ ถูกวางในตาราง ขนาดสามคูณสาม ตามตามโจทย์นี้นะครับ โดยแต่ละตัวแทนค่าจำนวนจริงจำนวนจริงคือจำนวนที่นับได้นะครับจำนวนที่มีอยู่จริง จำนวนจริงนะครับ ถ้าตารางนี้เป็น Magic Square แบบคูณ Magic Square คืออะไร หมายความว่าเขาอธิบายมาให้ด้วยครับ เพราะว่าบางครับบางเด็กบางคนไม่รู้เนาะผลคูณของตัวเลขในแต่ละแถวและแต่ละคอลัมน์รวมทั้ง เส้นทแยงมุมหลักทั้งสองจะมีค่าเท่ากันทั้งหมด ในที่นี้มีค่าเท่ากับคือ สองพันยี่สิบห้า เช่น เช่นนะครับ อ่า นี่นี่เดี๋ยวเอาใหม่ อ่าต่อต่อ หากกำหนดให้ u เท่ากับ ยี่สิบห้า อันเนี้ยเท่ากับ ยี่สิบห้า อีตัวเนี้ยนะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ ผลคูณ O D E C ก็คือมีตัวอะไรบ้างครับ O D E C ได้ตรงกับเท่าใด อ่าจากนั้นเรามาดูก่อนนะครับ เราคือไอ้ผลคูณตรงนี้มันจะเท่ากับเหมือนประมาณนี้ครับ ก็คือ e คูณ d คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่
เราจะถ่ายคลิปแบบฉากของ
เท่ากับ สองศูนย์สองห้า
อย่าอย่าแกล้งนะอย่าแกล้งนะ
จากตรงนี้เนี่ยเราก็เอามาคิดต่อเลยครับ ก็คือฉะนั้นถ้าเกิดว่า e คูณ d e คูณกับ d ใช่ไหมครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ สองศูนย์สองห้า หารด้วย ยี่สิบห้า ผมยังไม่ค่อยคล่องนะอ่าฉะนั้นตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ คิดในใจไหม ตั้งหารก็ได้ สองศูนย์สองห้า หารด้วย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ไม่ได้ใช่ไหม ยี่สิบห้า เท่าไหร่ ยี่สิบห้า สองร้อยสอง ก็คือ ยี่สิบห้า อะไรได้ สองร้อยสอง ยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อย ก็ ยี่สิบห้า จะได้ สองร้อย ก็คือ ยี่สิบห้า คูณ แปด ถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็น สองร้อย เหลือ ยี่สิบห้า
แพ้ฟ้าเจอ
อ่ะ ยี่สิบห้า อะไร ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า โอเค อ่ะ ตรงนี้ ก็หมด โอเค ฉะนั้น e คูณ d เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ แปดสิบเอ็ด อะไร คูณกันได้ แปดสิบเอ็ด บ้างเลย เรามาแตกตัวประกอบกันนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ แปดสิบเอ็ด ก็คือเป็นเท่าไหร่ เก้า เรานึกง่ายๆ เก้าคูณเก้า แตกต่อเป็น สามคูณสามคูณสามคูณสามใช่ไหม อ่าฉะนั้นถ้าเป็นสามคูณสามคูณสามคูณสาม e e กับ d เนี่ยมันจะกลายว่ามันจะมีคู่อะไรที่มันได้แปดสิบเอ็ดบ้างก็คือหนึ่งกับ แปดสิบเอ็ดถูกไหมครับ ต่อมาคือสามใช่ไหมครับ สามก็เท่าไหร่สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับได้แปดสิบเอ็ดเหมือนกัน อ่าแล้วก็มีอะไรอีกครับ
นั่นค่ะเพลงตำรวจให้ละ
อ่าเดี๋ยว
หนึ่งสองสามกด
ลบนิดนึง ลบไม่ได้อีก อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกครับมีถัดมาก็คือเก้าเลยถูกไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ก็เก้าคูณเก้าสุดท้ายก็วนคราวนี้เราก็มาลองดูครับตั้งตารางอีสูตรนี้แหละครับ
กด
ไอ้ตารางนี้แหละ ถ้าสมมติว่ามันเป็นมันเป็นเลขเขาก็มีโจทย์ไอ้ตัวนี้แหละครับไอ้ magic square นี่แหละ เขาบอก magic square เนี่ยมันเป็นทรงประมาณไหนอ่ะเรามาเรามาทดแยกไว้ magic magic square เนี่ยก็จะกลายเป็นว่า เอ่ออ่ะ เป็นประมาณนี้ถูกไหม
เอาใหม่
ถ้าใครเล่นพวกซูโดกุอะไรพวกนี้อาจจะชอบโจทย์แบบนี้นะครับ
หรือว่าลองเอา
อันนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบห้า
หรือว่าหนูไม่ต้องตั้งเลย
เออเอาเอาแบบอ่ะถ้าเป็นหนึ่ง แล้วหนึ่งกับแปดผมว่าหนึ่งกับแปดสิบเอ็ดผมว่ายากนะเพราะว่าจะต้องสลับไปสลับมาเนาะหนึ่ง อันนี้ก็คือแปดสิบเอ็ด ถูกไหมฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะกลายเป็นต้องเป็น หนึ่งกับยี่สิบห้า ทะแยงมุมไม่ได้ หนึ่งคูณหนึ่งไม่ได้มันมันจะต้องสลับไปสลับมานี้จะกลายเป็นยี่สิบห้า อันนี้ก็คือแปดสิบเอ็ดอันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งอันนี้ต้องเป็นแปดสิบเอ็ด อันนี้ต้องเป็นหนึ่งอันนี้ต้องเป็นยี่สิบห้าฉะนั้นเห็นอะไรผิดไหมครับยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าไม่ใช่สองพัน
จับจับจับ
ยี่สิบห้า
เอาไหมหนึ่ง
ถูกไหม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าเนี่ย ถ้า
หนึ่งสองสาม ห้างั้นจับเวลาไหมล่ะ
อ่ะพอพอตรงนี้ปุ๊บตรงนี้มันผิดเห็นไหม
งั้นเดี๋ยวพี่อายุ
ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้ามันมันมันไม่ใช่แน่ๆครับพอมันไม่ใช่ปุ๊บ ไอช่องนี้ผิดช่องอื่นนะได้แต่ว่าแนวนี้ผิดฉะนั้นมันจะไม่ใช่เป็น magic square ใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้ก้อนนี้ทั้งหมดอะครับผิด
โอเค
อ่ะ อันนี้ไม่ได้ละ อ่ะเรามาดูต่อ ถ้าถ้าอันอันต่อมาก็คือยี่สิบห้า เป็นอะไรอีก อ่ะมาดู ผมว่าเหมือนกันนะ เราเอาสามกับยี่สิบเจ็ดก็เหมือนกัน ถ้าอันนี้เป็นยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นสามอันนี้ต้องกลายเป็น อ่ายี่สิบเจ็ดตรงนี้ตรงนี้เป็นยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบห้าไม่ได้ถูกไหมเพราะเพราะทะแยงเราคิดง่ายๆตรงนี้ก็ต้องเป็นสาม ตรงนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบห้าถูกไหมครับ อันนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบเจ็ด อ่าแล้วเห็นไหมตรงนี้ถ้าลงนี้เป็นสามปุ๊บมันทะแยงมันเป็นสามสามสาม ไม่ได้ถูกไหมฉะนั้นอันเนี้ยอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะฉะนั้นในในการแตกสมการตัวนี้ออกมาครับถ้าเราคิดตรงนี้เราจะเห็นเลยครับว่าตัวตัวที่มันน่าจะได้น่าจะเป็นเก้าเนาะเรามาดูตัวเก้ามันมันก็จะกลายเป็นเก้า เก้า ยี่สิบห้า ทำไมเราไม่ตีตารางให้เหมือนอันอื่น เดี๋ยวจะเข้าใจว่าลำเอียงอ่ะ ยี่สิบห้านี้ก็จะเป็นเก้าเหมือนกันถูกไหม อันนี้ยี่สิบห้าอันนี้ก็จะเป็นเก้า เก้า อ่ะเก้านี้ก็ต้องกลายเป็นยี่สิบห้า อันนี้ก็เป็นเก้าอันนี้ก็เป็นยี่สิบห้า ถูกไหมสมการนี้ได้ สมการนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่ตารางสมการนี้ตารางของอันนี้ครับได้ครับอันนี้ยี่สิบห้านะครับ อ่ะเรามาดูฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันได้มันจะเป็นยังไงครับ โจทย์เขาบอกว่า ผมใช้ปากกาสีอื่นดีกว่าสีสีเขียวเหมือนเดิมแล้วกันอาจจะได้ต่อต่อจากอันนี้เนาะ โจทย์เขาบอกว่า เฮ้ยถ้าอันเนี้ยเห็นไหมเราได้เราได้ตารางแล้วนะ เราได้ตารางแล้วนะครับไอ้ตารางเนี้ยครับเราเราได้ตารางตรงนี้นะครับเขาบอกว่า O D E C O D E C O คืออะไรครับ O คือยี่สิบห้าเรามาไล่เลยครับยี่สิบห้า คูณ D D คือเก้า E คือคูณเก้า แล้วก็ C คือเท่าไหร่ C คือคูณยี่สิบห้าถูกไหม เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ อันนี้คือถามเลยครับ คราวนี้เราเนี่ย เราเนี่ยพอรู้อยู่แล้ว ว่ายี่สิบห้าคูณเก้าคูณเก้าได้ไหร่ครับ ก็คือไอ้ตะกี้นี่แหละครับ ไอ้ก้อนนี้มันได้เท่าไหร่ สองพัน ยี่สิบห้าละถูกไหม จากที่เราแตกตัวประกอบมาคือยี่สิบห้าคูณแปดสิบเอ็ดเนี่ยได้เท่านี้ละ ฉะนั้นคูณกับอะไรคูณกับยี่สิบห้าครับก้อนนี้คูณกับยี่สิบห้าได้คำตอบเลย คูณตรงไหนดีล่ะตารางเต็มไปหมดเลย เดี๋ยว เราจะมาลบตรงไหนล่ะ ลบไงไม่ให้มันหายทั้งหมด เอาทำยังไงล่ะ <laughs> Google Sheet มันไม่ลบ เดี๋ยว อ่ะไม่เป็นไร โน้ตตรงไหนดีเอาเอาปากกาสีอื่นดีกว่า เอาเอาสีฟ้าแล้วกันมันโน้ตมันโน้ตไม่ให้นะครับ แทรกตรงนี้แล้วกันนะครับ สองศูนย์สองห้าคูณ คูณยี่สิบห้า จริงๆถ้าถ้าถ้าคนที่ชอบคณิตศาสตร์ก็หารสี่ได้นะ หารสี่ได้คำตอบเหมือนกันนะครับ เออ หารสี่แล้วเติมสองศูนย์อะไรประมาณเนี้ยอืมอ่ะก็ไม่เป็นไรเอาคูณก็ได้ อยากหารใจจะขาดเลย อ่ะก็ไม่เป็นไรเอาคูณลองตั้งคูณห้าห้ายี่สิบห้า ใส่ห้าทด สองห้าห้าสองสิบสิบเอ็ดสิบสองใส่สอง ทด หนึ่งถูกไหมห้าศูนย์ได้ศูนย์ทดหนึ่ง ห้าสอง สิบอ่าต่อมานะครับสองห้าสิบใส่ศูนย์ทด ทดหนึ่งสองสองสี่เป็นห้า
พริกไทยดำมันเผ็ดไหม
หนูลองชิม
อ่ะ แล้วก็สองศูนย์ได้ศูนย์ถูกไหมแล้วก็
มันกินได้ค่ะมันแค่เป็นพริกไทย
ใส่ศูนย์ สองสอง สี่ถูกไหมครับ อ่ะฉะนั้นพอเราดึงลงมาก็จะกลายเป็นอะไร เป็นห้า สองคณิตศาสตร์นะ ถ้าสมุดทดมันน้อยนะครับ ถ้าส่วนที่ทดมันน้อยแล้วคุณทำเลข คุณผิดนี่มีโอกาสผิดนะอ่ะ
ไม่งั้นตั้งโต๊ะญี่ปุ่นก็ได้ลูกจะได้กินที่เดียวกัน
ศูนย์และนี้สี่กับหนึ่งมันตรงกันนะครับ เป็น ฉะนั้นคำตอบคืออะไร ห้าศูนย์หก
ตั้งโต๊ะญี่ปุ่น
สองห้า
ตั้งโต๊ะญี่ปุ่น
อ่ะ คำตอบคือข้อสองโอเค อ่ะนี่ก็คือข้อ 8 นะครับ ที่เขาถามมาเรื่อง Magic Square ฉะนั้นจะเห็นว่าถามว่ายากไหม ไม่ได้ยากนะ มันต้องค่อยๆคิดนะครับ มันเหมือนถ้าคนที่ชอบสืบสวนสอบสวนนี่ เราก็จะรู้สึกว่าเออมันก็โอเคนะ อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ สำหรับเดี๋ยวข้อต่อไปเดี๋ยวผมมาทำต่อให้นะครับ